สวัสดีนะ วันนี้ CUTEFUL กับ Ragnarok Classic นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดไข่ costume นะครับ ชื่อว่าไข่ Red Magic Costume Scroll จำนวน 350 ชิ้น เนื่องจากว่าวันที่ทำคลิปเนี่ย เกมมีโปรโมชั่นนะ Spending ของเดือนมีนาคมเข้ามาทำให้ต้นทุนในการเปิดไข่ของเราถูกลงฮะก็เลยขอความอนุเคราะห์จากพ่อค้าเราในการหาเลือดเรดิกเอาไว้ใช้ในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปแต่จะเป็นอะไรต้องคอยติดตามนะ และพ่อค้าก็ใจดีครับผมให้ไข่เรามาเปิดเองด้วย และก็คืน
Okay.
costume ที่เปิดได้นะกับเหรียญกิจกรรม เอาไปแลกของให้พ่อค้า 350 เหรียญนะโอเค ฉะนั้นเราก็จะมีคอนเทนต์นี้แหละในการเปิดไข่ Red Magic Costume Scroll นะครับ ซึ่งของที่มีในไข่ก็จะมีตามนี้นะครับ ตามนี้เลยก็จะมี costume ทั้งหมด 4 แบบนะ2อันแรกเนี่ยก็จะแลกกล่องหิน 8 ได้ แล้วก็ 2 อันหลังก็จะแลกเป็นกล่องหิน 7 นะ ซึ่งเราก็อาจจะแลกเป็นกล่องหินทั้งหมดเลยแต่ว่าเราจะยังไม่แลกแล้วกัน เดี๋ยวเราให้พ่อค้าตัดสินใจว่าจะให้เก็บเป็น costume หรือว่าให้แลกเป็นกล่อง แล้วก็ ส่วนยาก็จะมี 3 อย่างนะครับ ก็มีเลือดเรดิก เป็นอาหารนะ เพิ่ม status อย่างละ 10 ทุก status เลย 30 นาที แล้วก็เป็น HE Bubble Gum นะ เพิ่มอัตราการ drop 100% 15 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันตรงนี้แหละ เพราะว่านี่คือเมืองนักเวท แล้วไข่มันก็เป็นไข่นักเวทไง ไข่ magic หมวกที่ได้ก็เป็นหมวกนักเวท ฉะนั้นเราก็ต้องมาเปิดที่นี่แหละ เหมาะที่สุดแล้ว วิธีการเปิดของเราก็เราจะรูดเลยแล้วกัน รูดทีละ 35 ใบ จำนวน 10 ชุดละกันนะ 35 ใบจำนวน 10 ชุด นี่อย่างนี้เลยแล้วกันนะ รูดไปแล้วค่อยเปิดแล้วค่อยเก็บ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดทีเดียวเนี่ยมันอาจจะ ช่องไม่พอฮะ เพราะเรามั่นใจครับว่า costume ของเราจะเกินรถเข็นกับช่องปกติของเราแน่นอน ฉะนั้นมาเราจะเริ่มรูดกันเลย ทีละ 10 เลยก็แล้วกัน เอ้ย ทีละ 35 ฟองเลยก็แล้วกันนะครับ ป้ายปื๊ดเข้าไปดิครับ มา เฮ้ยจริงๆเราต้องดูหน้า costume ดูที่หน้า costume ดีกว่ามาแล้ว ไหนทดส่องกันสิ โอ้ยนี่ไงอ๋อมีคอร์ส8มาเฮ้ยคอร์ส8มา3อัน เดี๋ยวคอร์ส7เราเก็บไว้ดีกว่าคอร์ส7มันน่าจะเยอะกว่านะคอร์ส7เราเอาเก็บไว้ คอร์ส7เก็บไว้ก่อน คอร์ส8ไว้อย่างนี้แล้วกันทีละ35ฟองครับผม ไปรูดต่อครับปื๊ดเข้าไปครับมาเลยครับมาเยอะๆมาเยอะๆเอ้ยอย่าแผ่วอย่าแผ่ว กดไปเนี่ยมาอีกมาอีกมาเยอะๆมาเยอะๆ ขอคอร์ส8มาเยอะๆพอฮะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะว่าได้เท่าไหร่ เพราะว่าในรถเข็นมันจะบอกอยู่แล้วว่าได้เท่าไหร่เนาะ ไป จะเกิน100ไหมเนี่ยต่อไปเซตที่3ฮะ35ที่3ไป มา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 หลายๆแถวหลายๆแถวโอ้ยอันนี้เยอะว่ะเฮ้ยอันนี้มาเยอะอันนี้มาเยอะ อันนี้มาเยอะ ส่อง มาเยอะแต่ก็ต้องมาเป็นคอร์ส8เยอะๆดีครับ มาเยอะๆคอร์ส8มาเยอะๆมันจะฟินมาก นะ เวลาคอร์ส8มาเยอะๆแล้วมันฟินนะฮะ คอนเทนต์กล่อง8เหรอครับ เดี๋ยวขอมีทุนมากกว่านี้หน่อยนะตอนนี้ทุนน้อย <laughs> ทุนน้อยอ่ะมันเสี่ยงไงแต่มันคุ้มนะได้ casting มาก็คุ้มต่อไปเซตที่4เริ่มไป เยอะๆเยอะๆขอแบบมีโบผมมาเยอะๆไข่นี้มีแต่โบนะ ไข่นี้มีแต่โบนะแต่ต้องชื่อ ribbon กับ costume นี่ accessory คือของไม่ดีนะถ้าขึ้นคำว่า ribbon กับ costume เนี่ยยังได้ลุ้น โอเคไป ตอนนี้ก็ เท่าไหร่แล้ว4เซตแล้วนะ4เซตแล้ว ไม่รู้ว่ามาเยอะมาน้อยเดี๋ยวเราค่อยสรุปแล้วกันต่อไปเป็นเซตที่5นะครับเซตที่5ไปปื๊ดเข้าไปขอเยอะๆ โบผมมาเยอะๆฮะไม่เป็นไรเลือดเรดิกเราไม่ได้หวังเยอะก็ได้เราอยากให้พ่อค้าของเราคุ้มค่ามากกว่า นะ ค่อยๆส่องไปฮะ โหรอบนี้ น่าจะเน่าสุดเลยตั้งแต่เปิดมา โอ้โอเคเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ก็ยังมาให้เห็นอยู่ นะ เก็บไปเก็บไป ต่อไปเซตที่6 35ที่6ทำใจแล้วก็ไป ปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาอีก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  มาเยอะอยู่ มาเต็ม2แถวถือว่าค่อนข้างเยอะ2แถวอ่ะนิดนิด อุ้ยอันนี้ แหละอันนี้แหละโอ้ยไม่เน่าไม่เน่าเอ้ย2อันท้ายมาดี2อันท้ายยังมาให้ชื่นใจได้อยู่
Okay.
ไปครับ35ฮะ35ที่7ฮะ ไป เฮ้ยโหนิ่งเลยอันนี้นิ่งว่ะ เฮ้ยแต่ก็เกือบ2แถวน้อยไปนิด แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไร โอ้โหอันนี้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  ก็โอเคอยู่มั้งมา3ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้เท่าที่มองก็4แถวแล้ว มา4แถวแล้ว28แล้วไป35ที่8ครับไป มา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 โอ้2แถวเต็มเลยว่ะเห็นอันสุดท้ายเป็น Pink with Hat ฮะมองทันนะตาไว อุ้ยเยอะว่ะอุ้ยโอ้โห35นี้มาเยอะอุ้ยโอ้โหแบบนี้ พ่อค้ายิ้มฮะพ่อค้ายิ้มบอกเลย มาแบบนี้พ่อค้าบอกกูยิ้มเลยฮะโอ้โห35ใบแล้ว มา35ที่9นะครับ ไป ไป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 ขอเกิน2แถวหน่อยเกินมาต้องอันหนึ่งเนี่ย อันสุดท้ายเป็นหมวกแม่มดอีกแล้วเราตาไวฮะ แสดงว่ามีเฉียดเฉียด40ได้อยู่ เดี๋ยว มาเดียว นะไม่เป็นไร36มา35สุดท้ายเราหวังว่าจะมา4อันแล้วกันจะได้เป็น40นะ ใครตาไวดูหน่อยแล้วกันไปไปไปเลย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 ไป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  มาหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ย37ถึงไหมถึง40ไหม38 3อ้าวไม่โอ้ไม่ใช่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแค่38โอ้โหนึกว่าจะมา40นะเดี๋ยวนับก่อนดีว่า38จริงหรือเปล่าไหนเก็บไปเอานี่เกินมาแล้วโอเค7 5 35บวกอีก3เป็น38โอเคครับสรุปแล้วเนี่ยจากการเปิด350ฟองนะครับเราได้คอร์ส7มาทั้งหมด ในรถเข็น100นะข้างนอก3อันเป็น103แล้วก็ได้ตัวคอร์ส8ทั้งหมด38ใบครับก็คุ้มไม่คุ้มยังไงก็ ไปคำนวณเอานะแล้วก็ส่วนยา buff ก็จะมีเท่านี้เลยตัว Bubble Gum 225 นะตัว Ultimate Cook 640 แล้วก็ตัว Secret Medicine 140 ชิ้นนะครับผมโอเคสำหรับตัวเลือดเรดิกเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะนี่เหรียญอีเวนต์350 ชิ้นไปดีกว่าฮะสวัสดีนะ